เฮ้ย เฮ้ยมึงกูหิวอะ หมดแล้วดับ
โอ้ยขนมหมดแล้วเหรอ ขนม
หมดแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยอีอีอี
ใครให้อ่ะ
ใครใครก็ไม่รู้ตั้งเยอะตั้งแยะ ให้กับกิ๊กกี้เพื่อน
พี่โป้ สุขสันต์วันเกิดนะ
เฮ้ยโป้เค้กใครวะ น่าอร่อยว่ะกูขอสักชิ้นนะ ไอ้สัสกับเพื่อน ชอบสายไปเย็นก่อย I love you
ปีโป้ พี่ชอบน้องนะ
ขอบคุณครับ
พี่กิ๊กครับผมชอบพี่มานานแล้ว
แต่พี่ไม่ได้ชอบน้องอ่ะ พี่ชอบปีโป้
ผมก็ชอบพี่นะ แต่ผมเลือกเพื่อน
แล้วพี่ล่ะ พี่ชอบน้องนะ
ขอโทษ ไม่รู้ว่ามึงชอบพี่กิ๊ก
กูก็เหมือนกันกูขอสัญญาว่ากูจะไม่ชอบผู้หญิงคนเดียวกับมึง
เฮ้ยเหี้ย
น่ารักสัสอะ
รักษา บักตา โอ้ยแมน
ไอ้โป้คำสัญญาเมื่อกี้กูขอกูฟ้าละไปละ
มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น